คือก็พี่แจ๊คก็ต้องให้พี่โฟนหลับไปก่อนโปะยาเลยแล้วเดี๋ยวไปด้วยกัน
พี่ก็บอกว่าอีกแล้วนะ
สองคนแล้วนะสองคนแล้วนะ
เดี๋ยวปีนี้เรามีหลายทริปเลยครับ ก็จะมีเกาหลี ญี่ปุ่น มาลดีฟ พี่ตูนเติมเหรียญละ
เป็น1 ปีนะครับ แล้วก็ช่วยกันพัฒนามันต่อไปเนาะโอเครวยเฮงๆทุกคนครับ ขอบคุณครับ โอเคถ่ายรูปหมู่กันเดี๋ยวผมแนะนำเพื่อนก่อน ใครรู้จักเครื่องสำอางแบรนด์นี้บ้างครับครับผมมือก่อนก็ได้ สามารถซื้อได้ลด 30%นะฮะ หรือว่าเครื่องสำอางอื่นในเซ็นทรัลทั้งหมดก็ลดได้นะครับ
เดี๋ยวพี่โฟร์ไปหา
<laughs> ได้ได้หรือขอฟรีก็ได้
ขอฟรีได้ใช่ไหมบอกคนเด็กได้มาขอ
เดี๋ยวจะมีหลายแบรนด์อยู่ โอเคจูนอันนี้จูน จูนแนะนำตัวเองหน่อย
สวัสดีค่ะจูนค่ะ ทำ The Guideline ค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ช่วยให้เด็ก
โอเคกับฉัน นะ พูดดีๆเธอเรามารักกัน รักกัน หากมีเธอดูแลใจกำลังจะดี อยากจะทำอะไรก็มีคนคอยมาแล ไม่ต้อง